อู้ยอดนี่แห้งคักบาดนี่ พี่ งามแห้ง ป๊าดพี่น้อง ยอด งามคักนะ อุ้ย ล่างแตกกลาง คนที่ละคน โอ้ยยอดยาวดีเลยเนาะ แนวนี้ตีไม่หลาย
ไม่ต้องบอก ยกขึ้น
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบแปดจ้ะพี่น้องมกราหกเก่าเนาะจ้ะ วันนี้ก็ขึ้นมากับลูกก็เก่าจ้ะพี่น้องพญาควังเนี่ยก็ติดธุระเนาะ พากันมาหารอหาเห็ดบดคือเก่าจ้ะพี่น้อง หาเห็ดบดแน่หาผักคอนแคนแน่จ้ะสิโศกสิมานกะจังมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้อง พิกัดเก่ากะวัดภูพระลานสูงจ้ะพี่น้องอำเภอนาจวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ดอกแรกมาพอละ ผักคอนแคนเริ่มเริ่มแตกงาแล้วจ้ะนี่ สิแตกหน่อยจังสิ เนี่ยนี่มันเฮาบ่ได้ปอกเปียกหยังเนาะเฮาก็เด็ดเอา อันนั้นที่ยังมีดอกหน่อยมันอยู่ บ่ทั้งหมด มีสองอันตัวนี้ เป็นเสียงแห้งไหม
นี่แม่
บ่ อ่อนๆเลย สองหยอด อุ้ยอ่อนดีแฮะ ล่างแตกกลาง คนที่ละคน โอ้ยยอดยาวดีเลยเนาะ แนวนี้ตีไม่หลาย อืมยอดมันงามเลยตอนนี้ ยังลงเรืออยู่ เอ็กกระด่าง เก็บเอาโอ้ยดอกงามอยู่ เก็บไปสะสมไว้ สะสุบ มันกำลังอันเป็นอันกำพึกตัวนี้ ร่างแห้ง ดื่มยาวแล้วพักกันแขน ตัวนี้มีสองงากับสองเหยาะสอกัน
อืม
ไป โอ้นี่ สามดอก ป๊าดพี่น้อง ยอด งามคักนะ อุ้ย งามแฮง มาเลาะเบิ่งเห็ดบดก็บ่ บ่ออกพ่อดอกแถวนี้ ส่วนแถวนี้บ่มีเห็ดบดเลย แถวนี้มันบ่ทันได้ยาวปานใดเนาะ โอ้ตัวนี้มันอันนี้ เป็นกระแดง อ่ะเดี๋ยวเห็นดู อืม เนี่ยคนเดี๋ยวแต่งงานอยู่อ่อนๆเลย ยังเดียวเห็นเลย อู้ยอดนี่งาม มันสิล่ะ นี่ เอาอีกก็
เฮ็ดได้บ่แม่
อืม สองหยอดนี่ นี่เลย
ตั้งแต่มาแม่แม่มาบ่ทันได้ใหญ่เนาะ
ค่ะ แม่ นี่ยอดหนึ่งไปข้างหน้าไป นี่งามๆเลย นี่เลย อืมข้างหกแน่ โอ้ยยอดนี่ งามงามงาม คนนะ ข้างหน้าไป ยอดอ่อนๆเลยนะ เด็กกำหนึ่งละ เดี๋ยวหามึงอีกก่อน ส่วนก็สูงเนาะส่วนเนาะ
จ้ะ
ส่วนมันตั้งมันสิ โอ้โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำเล็บแมวก็
มีบ่
ขอหยอดที่ขอหยอดที่ ให้มีคนมาเก็บ โอ้นี่เดี๋ยวหยอดหนึ่งโอ้ มันงามเลย
ปลาผักคอนแคนหลายเด้อจ้ะทั้งพูน เดี๋ยวแต่ไผสิเข้าถึกหม้องเนาะ
แม่นบ่บ่ได้มันบ่ออกบ่สุด ปีนี้ออกหน่อยปีนี้
อื้อหม้องนี้มีแต่ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะ
อุ้ยเนาะ
จ้ะ ปลาแถวไกลๆแถวภูพะลานสูงก็มีมีคือจั่งมีอยู่ข้างหน้า
อืม
หม้องหนูกับแม่มาสิอยู่แถวกกบกเตี้ยสิจ้ะ เด้แม่ข้างหน้า
เออเพิ่นดู
แถววัดวัดภูพะลานสูง
ลุ้มบ้านลุ้มลุ้มลุ้ม
ก็มีหลายจ้ะผักคอนแคน อยู่แถววัดก็มีเนาะแม่
อืม อย่างเดียวเห็นอยู่เลย
นี่เด้เอาแหน่นี่อันนั้นน้อยๆ
ใช่ล่ะ เฮ้ยเอานี่ มันแหงอึดป่ะ เดี๋ยว
มันแฮ่งอึดจ้ะ
เอาหยอด
อยู่ตลาดเขาขายกำน้อยๆนึงจ้ะขีดหนึ่งขีดละห้าสิบบาท เนาะ
แม่นขีดละห้าสิบบาท แห้งขายแพงกว่า <laughs> ส่งให้พี่น้องเนาะ มันบอกว่ามันอืดแห้งจริง
ส่ง ส่งให้ ได้สองโลเนาะแม่เนาะปีนี้
แม่น
ปีนี้เก็บได้ทั้งเบิดสองโลจ้ะได้ส่งสองโล มีอีกบ่แม่ข้างหน้า
คุณคุณ
ส่งโลละสี่ร้อยจ้ะรวมส่ง
อือฮึ อืม
โลหนึ่งก็หลายเติบเนาะแม่
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันเบาจ้ะผักตัวนี้ ใช้เบิดแล้วบ่
ส่วนสูงสูงนี่
คือจั่งมีอยู่แต่พู้นมีอยู่
เอาตีก่อน
ผักพื้นบ้านจ้ะ
นี่หัวหน้า
มีอยู่มันเป็นอันนี้
เป็นหยัง โอ้กระแดง อันนี้เอากระตาใหญ่มา เพราะแม่นสิได้เฮ็ด มาส่วนนี้เฮ็ดบ่ออก
เฮ็ดก็ออกแต่อยู่โซนนิดเดียวอู้มันอันนี้เนาะมันกระแดงจ้ะ
มันกระเด้ง บ่ใหญ่
เก็บคอนแคนแล้วก็สิไปหาเห็ดต่อล่ะจ้ะ แม่แม่เนาะทางพุ่นนางเห็นอยู่แม่
ไปเดี๋ยวจั่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูข้างหน้า เห็นไว้แต่โดนละมองนี้ นึกว่ามันสิยาวเป็นกล่องแล้วมันบ่ยาว อากาศหนาวมันยาวสอง
อากาศหนาวหนาวสาเนาะแม่เนาะ เดี๋ยว อีกเบิ่ง
อืมไป ดู
อู้ยงามแฮะ
อืมอืม เป็นสันแฮะ มันกระเด้ง
มันกระแดง
เห็นบ่
กระแดงแล้วนั่น
จะทางสีบานข้างล่างให้ พี่เอาต้องผีก่อนบ่
โอเค
กล่องเลยห้ามมาทางผี นอนนี่ นอนเป็นงอๆ มันใส่สีกระเดี่ยง
พอได้เก็บอยู่จ้ะมื้อนี้ แม่ก็มาเบิ่งไว้แหน่แล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีเพิ่นก็พามาเก็บ
มาเบิ่งแต่โดนแล้วนึกว่ามีคนมาเก็บอะติยังยังอยู่
นี่นี่
อืมหนอนนี่เนาะ งามแฮะ
ยอดอวบๆเลยจ้ะ
ตัวนี้บ่ยาวปานใด ลองหาก่อน บ่ซอง นี่เป็นกำลังจะใช้นี่
บางต้นก็แนมบ่เห็นจ้ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เด้อยู่ในอันทางใต้นะ นี่ดินี่
โอ้นี่
บางเทื่อเพิ่นก็ ยอดเพิ่นก็ เดี่ยวไปกับใบไม้เลย พูนพูน ยอดยาวๆสองยอด
น้ำด้วยนี่
งามอยู่
น้ำด้วยนี่ เอาอยู่ อืม
พูนข้างใน นั่นล่ะตัวนั้นล่ะกองมาสิอยู่
นี่คือกล้องมัน อืม ได้เติบแล้ว เห็นบ่ เนาะ ก็เอากระตาใหญ่มาว่าสิได้เฮ็ด โอ้หยอดมัน ตัวเตี้ยๆเลยนะพี่น้อง เขากันตั้มก็ออก ตัวนี้หยอดมาได้ก็ได้ โอ้ยหักจับ
พี่ อือ อือย่างไปเลยพุ่นค่ะ
เอานั่นบ่ ถูกซ้ำหยอดพอดี หยอดนั่ง เอาตัวนี้ก่อนบ่ขึ้นตัวนี้
ตัวนี้ก่อน งามเลยจ้ะ
สองตัวนี้ สองหยอด อืมอวบเลย เดี๋ยวเห็นอีก
งาใดมันมีมันก็มีทั้งสองงา นี่ดิ
นี่ เอา
งานั่น
นี่แม่ได้เห็นอีก เดี๋ยวทางไปไหนมันเตี้ยมันมันต่ำ
ต่ำๆก็สิหาง่ายแน่จ้ะ ต่ำๆบ่ได้แงนสูง กก ต้นคอนแคนนี่ ปลูกง่ายเด้อจ้ะ แม่แม่เราเอาไปปลูกเลย
หักเอานี่ นี่
หักเอาขอมันนี่จ้ะ
หัก นี่หักเอาหยอดมันพี่น้องไปเสียบนี่
ไปเสียบกระติดเนาะ
แม่นเกินหักที่หามือเกินหักเลย เกินละ
บ่เวลาคนหักไว้จั่งเทื่อเขาหักกินมันงามันก็แตกขึ้นมาก็มี
พอดีหยอดมา หักที่มันซื้อก็โป่งหยอดย่ำย่ำมันย่ำฝนนะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวหยอดมา เดี๋ยว
เกิด เกิดดีจ้ะ มีบ่โอ้นั่นดิโอ้ยอดยาวๆเลยจ้ะ
สอง อือ
โอ้ตัวนี้
หยอดงามแฮะ นี่ยอดหนึ่งเลยดิ โอ้ยได้หลายเตือไปได้อยู่นี่เนาะ
จ้ะ เก็บสะสมไปก็ได้หลาย อยู่จ้ะ
คนน่ะ
มาพี่มาพี่มีแต่ยาวไปอยู่ พอได้เก็บอยู่จ้ะ
เก็บบางหันในหาห้องหยอด นี่ หยอดห้องหยอด
มัน
นี่บ่อุ้ยน้ำวายตัวนี้ โอ้คนเดียวหยอดหนึ่งคน สูงสูงคน
ก็จะมีสองอย่าง
อันนี้
มีอยู่บ่ตรง
นี่โอ้น้ำน้ำน้ำ รสชาติหวานด้วยพี่น้องแซ่บ โอ้น้ำ นี่ดิ สูงลงไป
ผักป่าธรรมชาติจ้ะปลอดสารพิษ
สูง
โอ้โอ้น้ำน้ำ
น้ำไหล กระแตปะ เป็นเป็นกอง มีแต่ว่ามันกองง่ายแหละจ้ะ จะเป็นเป็นแค่น สูงกว่าได้กับกองได้ มันอ่อน
มีอยู่บ่
นี่ ยังเดียวเห็นอยู่ใส่
นี่ดอกน้อยๆเอาอยู่บ่นี่
ใส่
อือ
เอาโหลดมันอึด กินได้คือกัน เดียวเห็นอยู่ใส่อีกบ่นี่จ้ะ เดียวเห็นแบบ
นี่เด้แม่ เก็บไว้
นี่บ่
อืม
โอ้หยอดหยาตัวนี้ บ่ได้เฮ็ดก็ได้พักนี่ก็เอ้า แต่พักกับพานคือกันแล้ว มีสามต้นเลยนี่ มีสามงาก็มีสามดอก
ต้นใดมันออกมันก็ออกทั้งทั้งเบิดทั้งทุกงาจ้ะ
ออกดี ออกดีเนาะ
จ้ะ
ไปกลับไปทางคนบ้าน
บ่มีบ่ทาง
บ่ กระบังข้างยางมาเด้คน
เก็บไปเลย ข้างล่างมีอยู่นางเห็น
บ่
ย่างไปนำทาง โอ้น้ำ
น้ำอีกแล้วน้ำตัวเก่าตัวนี้ โอ้ น้ำไว้ หางหนู
นี่ปักนี่ปวดได้จ้ะนี่
บ่ต่ำๆแล้วน่ะ
อืมย่างไปเรื่อยๆก็สิเห็นหลายดอก
ต่ำ
นี่ล่ะพยายามไปเรื่อย
บ่มีบ่ แม่นบ่คุณ
นี่ละแถวหั้นละ ก็ดังออกบ่นั่น
ใช่
น่ะอีกงาหนึ่งน่ะ
นี่บ่ บ่มันอัน
ยอดมันเนาะยอดมันซื่อๆบ่
บ่มันอันบ่งจอล่ะ
บ่
พอได้เก็บอยู่แถวนี้เนาะ ของเงินหยอดต้องหยอด เนาะ ตัวน้องหักไปเดี๋ยวตัวนี้เขาบ่เห็นเนาะหั่น
บ่แม่น
นี่เด้
หักไปตั้งแต่แม่แล้ว
โอ้จะโดนแล้วเนาะ ไปฮะ
อืม
จำๆนี่บ่ โอ้เสียงเอวเป็น อันต้นงามๆหันบ่เป็นได้บัด โอ้ยอดนี่ งามแห้งพี่น้องคุณน่ะ เฮ็ดช่วงล้วงเลย คุณ โอ้ยอดนี่แห้งคักบาดนี่ พี่ งามแห้ง ต้นมันงามโพดมันถึงบ่เป็นดอก คุณคุณ
เป็นชื่อดอกก่อน สามดอกบ่สามดอก
โอ้ยงามตัวนี้ โอ้ตัวนี้มัน มีสองกิ่ง โอ้มันออกคือปีกายเก็บมวนแล้วเนาะ
ต้นเตี้ยๆนี่จังสิก็ออกเลยจ้ะตะกี้ นี่ต้นซ้ำ
พี่กรพี่กายก็บอกกันได้พี่กร
อากาศมันร้อนปีก่อนจ้ะ
การน้ำบ่ค่อยออกไง
ปีนั้นบ่บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยเนาะ
แม่พี่ก็น้ำบ่ได้ใส่เลย
ร้อนแรง
ไปรอมาหาเห็ดบดกับบ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากเก็บผักคอนแคนแล้วก็พากันไปหาเบิ่งเห็ดบดบ่มีจ้ะพี่น้องออกส่วนเดียวน่ะ
มันแข็งได้หลายเติบจ้ะมีแต่ยอดงามๆ
ได้หลายเติบ โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะ เอากระตายใหญ่มาอย่างดีว่าสิได้เฮ็ด
เฮ็ดก็ออกแค่ส่วนเดียวจ้ะ หม้องอื่นก็บ่ออกเนาะ
บ่มีเนาะ
จ้ะ
ไป กลับบ้านมัน
ไปย่าง ย่างกลับบัดจ้ะขึ้นภูอีกลูกหนึง
อืมขึ้นไปนี่เอาขึ้นไปหุ่นอีกพี่น้องย่างออกไปทางขึ้นทางมันขึ้นทางขึ้นขึ้นบ่ได้มันขึ้นยากแฮง
ไปหมองไปหมองมันเริ่มๆจ้ะ
อืม
ฝนมันตกมาอีกมันจึงสิออกคือๆแน่เนาะ ถ้าฝนตกเฮ็ดบดจ้ะ ไปกินข้าวเที่ยงอยู่เรือนพุ่นล่ะจ้ะ ข้าวเช้ากินอยู่นี่อยู่ อ๋อคนแขนใช่แม่ คือดอกคือแท้
ยอด ยอดนิดหน่อย
โอ้ย มันบ่สมบูรณ์
ก็คือเป็นคนที่มันสิบอก
บ่ออกบ่ออกดอก นี่ไปทั่วป่าจ้ะผักคอนแคน แต่บ่ออกดอก แต่ว่าแถวใกล้ๆก็สิออกอยู่ ถ้าเราไปถึงสวนมันน่ะว่ะ
โอ้สีส่วนอุ้ย มันออก แล้วไปอุ้ยตอนนี้
บ่มีดอกไปเลย ข้างล่างก็สิบ่มีนางว่ะ
นี่ละ เห็ดซองดอกนี่ละพี่น้อง <laughs> เห็ดสูบตัวนี้
ตำผึกจ้ะ
อืมสีไปข้าวกระเทือนเนาะ
ซ้ำนี้ซุปพอดีแซ่บจ้ะ
อุ้ยสูบซองดอกกระยิ้มมานางเลย ออกบ่
ไม่ต้องหรอก ยกขึ้น
นี่ละ ไปหารอบางเฮ็ดก็ได้มานอยู่จ้ะมานพระคนแค่นจ้ะไปกำงางเลยจ้ะพี่น้องในไร่เติบจ้ะ ประมาณเครื่องโลนี่ละ มีแต่งามๆเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนจะเอาเสร็จกับตาโอ้ใส่ยาไดเนาะบ้านเนาะ ต้องคอยคอยได้
จบคลิปก็ได้ก่อนก็ได้
เอาเอากระสิลาพี่ลาน้องได้จ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพอกันไหมจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องได้หลายจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า